สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวจะพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมอีกหนึ่งต้น ที่ยายมะนาวเปลี่ยนดินให้ชวนชมต้นนี้โดยที่ยายมะนาวไม่ได้ตัดยอดตัดกิ่งนะคะ แต่ช่วงนั้นชวนชมต้นนี้ กำลังจะ ออกดอกช่อนี้นะคะ แต่ทีนี้ ตั้ง ช่อต่างๆเนี่ยค่ะ ช่อต่างๆ จะไม่ค่อยมีดอกจะไม่ค่อยติดดอกเลย เพราะว่าดินดินเขาแน่นนะคะเพื่อนๆ ดินเขาแน่นก็จะมีช่อเดียวที่ที่มีดอกออกมานะคะ ที่มีดอกออกมาแล้วทีนี้ยายมะนาวก็มาสังเกตดูว่าเป็นเพราะอะไร ช่ออื่นๆยอดอื่นๆทำไมไม่มีดอกนะคะยายมะนาวก็เลยมาดูที่ดินค่ะ ดินของชวนชมนะคะ ทีนี้ยายมะนาวมาดูแล้ว ชวนชมต้นนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินมานานยายมะนาวก็เลยเปลี่ยนดินค่ะเพื่อนๆก็เลยมาเปลี่ยนดินให้ชวนชมต้นนี้ยายมะนาวเปลี่ยน นี่ค่ะ ดินใบก้ามปูเศษวัสดุต่างๆที่ยายมะนาว อ่าหามานะคะปลูกก็คือเป็นใบก้ามปูแล้วก็เป็นดินที่ ตลาดด้วยนะคะใบก้ามปูเห็นไหมคะ เนี่ย ใบก้ามปูนี่ต้นใบก้ามปูนะคะเล็กๆนี่เขากำลังจะโผล่ขึ้นมานี่ค่ะเพราะว่ามันอยู่มากับดินเนาะผสมกับดินนะคะนี่ เป็นดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆที่ปลูก นะคะยายมะนาวจะใช้ดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆปลูกต้นชวนชม เพราะว่าดินใบก้ามปู จะมีไฮโดรเจนอยู่ตรงนั้นจะมีธาตุอาหารให้ต้นไม้ของเราได้ดีนะคะเพื่อนๆจะให้อาหารจะมีธาตุอาหารหลักๆให้กับต้นไม้ ของเราได้ดีไม่ว่าต้นไม้ประเภทอันไหนประเภทอะไร นอกจากชวนชมแล้วก็มีโป๊ยเซียนนะคะที่ยายมะนาวปลูกก็ เศษวัสดุใบไม้จากใบก้ามปูค่ะมาดูว่า ต้นชวนชมต้นนี้หลังจากที่ยายมะนาวเปลี่ยนดินได้ประมาณ ยี่สิบวันนะคะประมาณยี่สิบวัน เขาไม่ตายนะคะเพื่อนๆเรารีบเปลี่ยนเขาก็จะ มีดอก นี่ค่ะ แทงดอก บานช่อดอกบานออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะเป็นต้นชวนชมดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆเป็นต้นชวนชมดอกซ้อนที่ยายมะนาวปลูกซะส่วนมากนะคะเพราะว่าชวนชมดอกซ้อนถ้าเราปลูก ถ้าเราปลูกรู้วิธีของเขาเขาจะ สามารถออกดอก จะมีดอกออกมาให้เราได้ชื่นชม ตลอดฤดูกาลนะคะเพื่อนๆตลอดฤดูกาล ถ้าเราปลูกชวนชมดอกซ้อน เราจะได้ชมดอกทุกๆฤดูถ้าเรารู้วิธีดูแลรู้วิธี ใส่ดินอย่างไรใส่กระถางแบบไหนดินไม่อมน้ำดินไม่ชื้นนะคะชวนชมของเราก็จะสามารถ แตกช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมมาดูค่ะเห็นไหม พอยายมะนาวเปลี่ยน ดินปุ๊บ เห็นไหมคะผลงาน ดีใจมากๆค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่คือผลงานหลังจากที่ยายมะนาวเปลี่ยนเปลี่ยนดินนะคะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ๆนะคะเพราะว่าเพราะว่าต้นไม้เศษเศษเศษเม็ดของ นี่ค่ะกำลังกำลัง ขึ้นมานะคะเพราะว่ายายมะนาวเพิ่งเปลี่ยนให้ไม่นานนะคะ นี่ค่ะเศษวัสดุใบไม้ที่ที่มาจากดินนะคะนี่คือผลงานที่ดีแล้วก็ เยี่ยมยอดนะคะ มันก็คือความสุขอีกหนึ่งอย่างที่เราทำนะคะเพื่อนๆแล้วก็ได้ความสุขเพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่า ยายมะนาวเปลี่ยนดินใบก้ามปูให้เขาแล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะรดให้เขาด้วยนะคะแล้วก็วางถ่านนะคะ วางถ่านนะคะถ่านนึ่งข้าวนะคะหลายๆคนหลายๆท่านก็สงสัยถามยายมะนาวเช่นเดียวกันว่าถ่านมันจะเกี่ยวกันอะไรมันจะดีเหรอดีค่ะลองทำดูนะคะลองใช้ลองดูนะคะยายมะนาวจะใช้ถ่าน ใช้ถ่านซะส่วนมากแทนกับอ่ากาบมะพร้าวนะคะยายมะนาวจะใช้ตัวถ่านเนี่ยวางข้างบนเลยค่ะ ยายมะนาวจะใช้ตัวถ่านเนี่ยค่ะวางข้างบนให้กับต้นชวนชมของยายมะนาวนะคะรู้สึกว่าดี ดีและเยี่ยมยอดมากๆค่ะต้นชวนชมของยายมะนาว แตกช่อดอกออกมาแทบทุกยอดเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เปลี่ยนดินแล้วแล้วก็ รดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็วางถ่านข้างบน นะคะเพื่อนๆเขาก็เริ่ม นะคะ แทงช่อดอกออกมา แทบทุกช่อเลยค่ะเพื่อนๆนี่คือผลงานที่ยายมะนาวทำ ดูว่าเพราะว่าต้นชวนชมต้นนี้ดูว่าเหมือนว่าเขาจะไม่อยากจะติดดอกอยากจะออกดอกมาให้ยายมะนาวเห็นไหมคะ นี่ ออกดอกมาอย่างเยอะเลยค่ะเพื่อนๆแทงออกมาอย่างเยอะเลยค่ะแทงตูมออกมาอย่างเยอะเลยนะคะทุกคนแทบทุกช่อแทบทุกตูมเลยนะคะ นี่แหละค่ะการที่เราดูดูชวนชมต้นไหนที่มันผิดสังเกตต้นไหนที่ดูแล้วว่า เขาไม่ติดดอกไม่มีแทงช่อตูมออกมาให้เราเห็นเป็นประเภทดูใบนะคะเพื่อนๆเป็นประเภทดูใบมีแต่ใบลองทำลักษณะเดียวกันกับยายมะนาวลองดูนะคะเพื่อนๆลองทำแบบนี้ลองดูนะคะเพื่อนๆลองทำว่าอ่าดูกระถางสิว่าแน่นดินแน่นไหมนะคะเพื่อนๆดูกระถางดูดินดูดินของต้นไม้ของเราว่า ดินของต้นไม้ของเราเคยเปลี่ยนบ้างไหม นะคะเคยเปลี่ยนดินให้ชวนชมของเราบ้างไหมเคยให้ปุ๋ยไหมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ดินที่เราใช้เป็นดินแบบไหนนะคะเพื่อนๆดินที่เราใช้ถ้าดินดี ถ้าดินดีดินล้วนดินล้วนดินระบายน้ำได้ดี ต้นไม้ของเราก็ จะ นี่ค่ะสดชื่นแล้วก็ แทงช่อดอกออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอีกไม่นานดอก ชวนชมต้นนี้ ก็คงจะบานสะพรั่งเต็มต้นนะคะเพื่อนๆยายมะนาวเพิ่งทำได้ยี่สิบวันเห็นไหมคะผลงานที่เราดูแลเขา ใส่ใจนิดนึงแล้วก็ แดดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้แสงแดดค่ะ อ่ะ แสงแดด ยายมะนาวจะวาง ตรงนี้เลยนะคะแสงแดดต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้ว เขาก็ จะแตกช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะการการที่เราใส่ใจดูแลนิดนึง ก็รู้สึกว่า ได้ความสุขนะคะเอ้ามีตัวอะไรมาคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้องเงินเงินมาเดินกับคุณแม่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมาเดินกับคุณแม่นี่แหละค่ะกับการดูแลเห็นไหมคะ นี่ก็คือแดดออกมาแล้วค่ะชวนชมจะชอบมากถ้าเห็นแดดนะคะเพื่อนๆนี่คือผลงานของยายมะนาวที่ ปลูกชวนชมแต่ยายมะนาวไม่ได้ปลูกจำหน่ายนะคะยายมะนาวปลูกไว้ชื่นชมของตัวเองดูแลของตัวเองอ่าปลูกไว้ ดูนะคะปลูกไว้ชื่นชมแต่ก็ไม่แน่นะคะอนาคตข้างหน้า ถ้าสวนเติบโตขึ้นกว่านี้ ก็อาจจะมีการจำหน่ายก็ได้ฮะ <laughs> พูดหยอกหยอกหยอกค่ะเห็นไหมคะดอกดกดอกตึมมากๆนะคะ พวกนี้คือยายมะนาวทำไว้แล้วนะคะทำไว้แล้วนานแล้วเขาก็ให้ดอกตลอดนะคะตลอดทั้งปีนี่คือชวนชมดอกซ้อนที่ยายมะนาวปลูกและเลี้ยงไว้นะคะเพื่อนๆอ่าผลงานของตัวเองได้ออกมาแบบนี้ขนาดนี้เราก็ดีใจนะคะเพื่อนๆนะยายมะนาวจะปลูกต้นไม้นานาชนิดนะคะเพื่อนๆปลูกต้นไม้นานาชนิดปลูกไว้ ชื่นชมดูความสดชื่นและสวยงามนะคะของเขานะคะ เนี่ยปลูกถูกวิธีเพื่อนๆคนที่กำลังอยากจะเลี้ยงชวนชมอยากจะปลูกชวนชมแต่ยังไม่มีแนวทางว่าแต่ยังไม่รู้หลักการว่าจะปลูกอย่างไรรากถึงจะไม่เน่าพอปลูกแล้วซื้อมาจากร้านแล้วก็มีแต่เน่าเน่าเน่าไม่รอดเลยค่ะนี่แหละค่ะก็คือทำแบบนี้นะคะทำเหมือนยายมะนาวทำนะคะเพื่อนๆก็คือปลูกด้วยเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปูนะคะทุกคนเศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปู เศษวัสดุใบไม้ ดินใบก้ามปู จะเป็นสมดุลที่ดี จะเสริมสร้างสมดุลที่ดีให้กับต้นไม้ของเราได้ ดีมากๆนะคะเพื่อนๆ เศษวัสดุใบไม้ดินใบก้ามปู จะมีจำหน่ายอยู่ที่ร้านเกษตรทั่วไปนะคะ การเลี้ยงชวนชม ปลูกชวนชม เพื่อนๆ อย่าใช้ดินแกลบนะคะทุกคน ใช้ดินใบก้ามปูนะคะ ดินใบก้ามปูผสมกาบมะพร้าวก็ได้ หรือว่าจะเป็นดินใบก้ามปูล้วนๆก็ได้ กระถางต้องมีรูนะคะ กระถางต้องมีรู วางให้ที่ พอเหมาะกับต้นชวนชมของเรา แล้วชวนชมของเราก็จะติดดอก แทงช่อดอก ออกมาให้เราได้ชื่นชมดอกสวยๆนะคะ ต้นนี้ยายมะนาวไม่มั่นใจว่ามีชื่อว่าอย่างไร แต่ยายมะนาวคร่าวๆว่าเรียกว่าเขาแกละค่ะ เพราะว่าใบของชวนชมต้นนี้จะเป็นลักษณะของเขาเองนะคะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเป็นลักษณะตัวนี้แบบนี้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมี ลักษณะแตกต่างจากเพื่อนมากๆค่ะ ต้นของเขาลำต้นของเขาก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมต้นใหญ่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ต้นของเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นขาวนะคะ เป็นเทาๆขาวๆนะคะ แล้วก็ใบของเขาก็จะเป็นใบนี่ค่ะ นี่ค่ะขดงอเข้ามาอย่างนี้ นี่เป็นเป็นอ่าของเขาเองนะคะ เป็นสายพันธุ์ของเขาเอง ไม่ใช่ว่าชวนชมจะตายนะคะ หรือว่าไม่ใช่ว่าทำไมใบไม่สวยนะคะ เพื่อนๆ นี่คือลักษณะของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าของเขาใบเขาจะตายหรือว่าใบเขาไม่สวย ไม่มีปุ๋ยไม่มีดินให้เขา ไม่มีอาอาหารเลี้ยงอาหารไม่พอ ไม่เหมือนใบอื่นๆ ต้นอื่นๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะของเขาแบบนี้เองนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์ ฝากเพื่อนๆกดแชร์ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องยายมะนาวด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เผื่อจะมีคลิปดีๆ อะไรดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามต่อไปค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ